เฮียฮอสอยู่ไหนครับ เฮียฮอสอยู่ไหนครับ
อยู่ที่บนเรือ
อยู่ที่โบ๊ทเรือเลยวันนี้เฮียฮอสมาขึ้นโบ๊ทเรือกับใครครับ
แม่
ใครอีก กับใครอีก
อากู
อากงด้วยนี่อากงนั่งอยู่นี่เลยอากงกินไอติมอยู่เลย แล้วมีใครอีก อาม่าแล้วมีใครอีกครับ
มีฮอต
มีฮอตด้วยโอ้โหหมดยางขาดใคร เงี้ยวอะไรล่ะโอ้โหด้านหลังเฮียฮอตเป็นอะไรหันไปดูซิด้านหลังเฮียฮอตเป็นอะไร มีอะไรพ่นน้ำอยู่เนี่ย
พารานา
ไหนชี้พญานาคดูซิ โอ้พญานาคพ่นน้ำอยู่เลย
น้ำอยู่ไกลไกล
อยู่ไกลๆเลย
นี่ก็โบ๊ทเรือนี่
เอ้าโบ๊ทเรือด้วยโอ้โห
ลำเล็กมาแล้ว
โอเค
มาโบ๊ทเรือมาอีกแล้ว
เอาโบ๊ทเรือมาอีกแล้วโอเค
มี